เราจะปิดท้ายท่านผู้ชมฮะ ก็ปิดท้ายเรื่องอผู้ช่วยผบตร ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม ช่วงเช้าที่ผ่านมากรณีของฆาตกรรมสจ.โต้ง ผู้ช่วยผบตรเตรียมสอบเจ็ดผู้ต้องหาเช้านี้ด้วยตัวเองเลย แล้วจะนำตัวไปฝากขังใช่ไหม ขณะที่หลานโกธรเชื่อว่าที่นายก๊อฟก่อเหตุยิงเนี่ยเป็นความแค้นส่วนตัว
เป็นหลานเขยนะคะที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าบอกว่าได้คุยกับโกทรโกทรก็ไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลแต่ว่าโกทรมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เข่าทั้งสองข้างเพิ่งผ่ามาเดินไม่สะดวกต้องมีคนคอยดูแล
แล้วก็อายุแปดสิบห้าปีแล้วอะค่ะ
แปดสิบห้าปีแล้ว หลานเขยบอกว่ายังไง
นี่มันเป็นวิกฤตของชีวิตที่ไม่เคยเลวร้ายขนาดนี้มาก่อน
อืม
แล้วก็ย้ำนะคะว่าโกทรไม่ใช่คนที่สั่งฆ่าเพราะสจ.โต้งนิสัยชอบรุนแรงอยู่แล้ว
อืม อืม
ในอดีตเคยทำร้ายคนใกล้ชิดของโกทรในออฟฟิศด้วยถึงให้คลานถึงกับให้คลานอ่ะมันอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดเหตุครั้งนี้ได้เชื่อว่าลูกน้องของโกทรก่อเหตุยิงสจ.โต้งเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวของเขา
แล้วก็บอกที่ออกไปออกข่าวว่าคาดเคลื่อนด้วย
คือ
คนยิงคือในก๊อฟ
ในกอล์ฟเป็นคนขับรถของโกทรซึ่งรับสารภาพว่าเป็นคนยิงแล้ว
เคยถูกสจ.โต้งทำร้าย
ถึงขั้นแขนหักเลยค่ะ
เออ
ส่วนเรื่องปืนยาวเนี่ยหลานเขยบอกว่าไม่ทราบ
แล้วก็พูดถึงสจ.โต้งว่ายังไง
อดีตเป็นคนขับรถซื้อผัก
เออ
จากนั้นมีเงินมีบารมีก็เลยมาเติบโตอยู่ในวงการการเมือง
อืม
ที่บอกว่าสจ.โต้งเป็นลูกบุญธรรมของโกทรน่ะ ส่วนตัวหลานบอกไม่อยากยืนยันเพราะว่าทุกคนก็เป็นที่รักของโกทรทั้งหมดนั่นแหละ
อืมอืม อ่ะฟังเสียงดูสักนิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไม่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 เป็นไรแกก็ไม่ไม่ไม่เคร่งเครียด
อืม เท่าที่คุยใช่ไหมฮะ
ครับไม่เคร่งเครียดก็ก็ปกติแกแกไปผ่าเข่ามาสองข้าง
แล้ว เออ
คือนี้ <coughs> ปกติคนเขาจะผ่าข้างเดียว
อืม
แต่แกไปผ่าสองข้างแกบอกว่าหมอเก่ง
อืม
นี่พอผ่าเสร็จปุ๊บ มันรับน้ำหนักไม่ได้มันก็
ช่วงเช้าที่ผ่านมาโกธรอยู่ในห้องสอบสวนชั้นสองของโรงพักเมืองปราจีนบุรี มีปัญหาสุขภาพตำรวจแยกควบคุมตัว และขณะนี้ผู้ช่วยผบตรอัครเดชพิมลศรี มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะฮะ แล้วผู้ช่วยอัครเดชจะลงพื้นที่เกิดเหตุด้วย
ค่ะ
เอาเรื่องนี้ภรรยาเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง อยากให้ตำรวจสอบสวนกลางมาดูคดี
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวคงไปสอบสวนกลาง อันนี้คือเบื้องต้นเราตามกันดู ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการและช่วยกันสนับสนุนเพราะผมเป็นคนหิวแสง